สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโฟร์ทรีเดินทางมาถึงบ้านสะพานหินนะครับตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับมาพบกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ 4Tree แล้วประสบผลสำเร็จตามสโลแกนของบริษัทก็คือลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับ
ผมชื่อนายโสพลผาสุข
คุณพี่ปลูกมันเป็นอาชีพเลย
ครับผม
พันธุ์อะไรมันสำปะหลัง
72ครับผม
เมื่อก่อนเนี่ยพี่ขุดมันมาเนี่ยค่าเฉลี่ยผลผลิตได้ไร่ละกี่ตันครับ
5 ตันครับเต็มที่แล้วครับ
สมัยก่อนเนี่ยนะ 5 ตันใช้ปุ๋ยเยอะไหม
ครับผม เยอะครับ
เฉลี่ยไร่หนึ่งกี่ลูกครับ
ไร่ละลูกครับ
เฉลี่ยไร่ละลูกเลยนะครับในพื้นที่30ไร่ของพี่เนี่ยพี่เห็นโฆษณา 4Tree จากโทรศัพท์ก็เลยสั่งซื้อมาใช้
ครับผม
นะครับมาลอง30ไร่เลยไหมครับ
ลองแค่5 ไร่ครับ
5 ไร่
ครับ
พี่วิธีการใช้พี่ใช้ยังไงครับ
ก็ช้อนเองครับ
เอาช้อนเนี่ยนะครับตักผสมต่อน้ำ20
ครับผม
ลิตรฉีดเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก่อนปลูกพี่มีการบำรุงท่อนพันธุ์อะไรยังไงบ้างครับ
เอาตัวนี้เราแช่ครับตัวโพธีครับ
ก็คือเอา 4Tree
แช่ครับ
ผสมน้ำ
ครับผม
เอาท่อนพันธุ์ตัดแล้วแช่เลย
ครับ
แช่นานไหมครับพี่
ประมาณ10 นาที
อ๋อประมาณ10 นาทีแล้วก็เอาไปปลูกตามปกติ
ครับผม
หลังจากฉีดไปแล้วกี่วันมันถึงดูว่ามันแตกต่างอะฮะ
แค่นาทีเดียวครับ ที่ผมสังเกตดู
ที่เห็นนะครับ
ครับผม
ฉีดแล้วคล้อยหลังหันกลับมานี่คนละเรื่องเลยเหรอ
ครับ
มันเป็นยังไงฮะอาการใบมันยังไง
อาการมันจะใบมันจะเขียวแล้วก็ใบมันจะออก
เงาเงา
ครับ
สวยแผ่ดูสมบูรณ์
ครับผม
แล้วพอพี่เอา 4Tree มาฉีดแล้วเนี่ยพี่ใช้ปุ๋ยเยอะไหมครับ
ไม่ใช้ครับใช้กับตัวนี้ กับ
ใช้แค่คู่นี้เองนะครับ
ครับผม
เห็นทราบว่าแปลงทดลอง5ไร่ของพี่เนี่ยพี่ขุดมันก่อนที่จะครบอายุ ใช่ไหมครับ
ครับผม
เพราะอะไรพี่ถึงขุดก่อนนะครับพี่
กลัวมันเน่า
กลัวเน่า
ครับผม
เพราะว่าปีที่ผ่านมานี้ ฝนมันเยอะ
ครับ
กลัวว่าเน่าก็เลยขุด อ๋อตอนนั้นอายุกี่เดือนถึงขุด
6 เดือนเนี่ยครับ
6 เดือน
ครับ
แล้วขุดมาได้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ที่ขุดไร่แรกอ่ะ ได้แค่17 ตัน
5 ไร่ทั้งหมดนั้นผลรวมทั้งหมดได้กี่ตันนะ
84 ตันครับ
84 ตันครับ หัวใหญ่กว่าเดิมไหมครับ
ใหญ่กว่าเดิมครับ
แล้วค่าแป้งล่ะครับได้เท่าไหร่ครับ
29กับ30
ที่ขุดมาทั้งหมดเนี่ยเจอปัญหาเรื่องหัวเน่าไหม
ไม่มีครับโคนเน่าก็ไม่มี
เหรอ
ครับ
เอาแล้วแปลงอื่นที่เหลืออีก20กว่าไร่ที่ไม่ฉีดล่ะครับ
โคนมันจะเน่าครับโคนมันจะเปื่อยไปเลย
โอ้โห น่าเสียดายเนาะ
ครับ
ฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
ผมอยากให้ชาวไร่ใช้โฟร์ทรี ถ้าฉีดแล้วมันจะไม่เน่าโคนก็จะไม่เน่า ก่อนผมยังไม่ได้ใช้ก็ไม่ดี ผมไปฉีดทีแรกภายใน1 นาทีมันผมจะเปลี่ยนหมดเลยเขามาดูมันผมเต็ม ไม่รู้เขาว่าเอาปุ๋ยอะไรไปฉีด ผมบอกว่าโฟร์ทรี อยากได้แบบผมก็สั่งโฟร์ทรีมาฉีด
รายได้เพิ่มขึ้นไหมครับ
เพิ่มครับ
มีความสุขเพิ่มขึ้นไหมครับ
นี่ครับ
นะครับครอบครัวก็มีความสุขเพิ่มมากขึ้นรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ขุด ก่อนครบกำหนดด้วยเพื่อหนีปัญหาหัวเน่านะครับยังได้ผลผลิตมากขนาดนี้ถ้าปลูกมันแล้วไม่มีปัญหาอื่นเลยจนครบอายุผมว่าน่าจะได้เกินกว่านี้ไหมครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้ทีมงาน 4Tree ขออนุญาตลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สั่งซื้อโฟร์ทรีของแท้ต้องน้องเจนโฟร์ทรีเท่านั้นนะคะ